สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Krit Bad Blood คลิปวิดีโอนี้นะครับ จะพูดถึงวิธีการกิน KitKat อย่างถูกวิธีครับ โดยปกติเนี่ยเราจะกิน KitKat โดยการที่บอกว่าเราแกะออกมาแล้วก็กิน อย่างนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นวิธีที่ผิดครับ ผมไปอ่านมา แล้วมันก็บอกว่า มันมีวิธีการกินอย่างถูกต้องอยู่ครับ ซึ่ง มันก็มีอยู่ประมาณ 5-6 step ในการกิน KitKat อย่างถูกวิธี เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวิธีการกิน KitKat เนี่ยมันต้องทำยังไง <laughs> ไปดูกันครับ ขั้นที่1นะครับ การแกะ KitKat เนี่ยเขาบอกว่าให้เราแกะ แบบนี้ครับ แกะปกตินะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ตอนนี้ครับเป็นกระดาษฟอยล์ใช่ไหมครับ ก็เขาบอกว่าให้เราเอานิ้วโป้งฮะ รูดตรงกลาง แบบนี้ ฟืบ แล้วก็หักนะครับ ฟังเสียง แม่งเสียงโคตรฟิน แล้วก็คีบออกมาครับ มันบอกว่าให้คีบออกมา แบบนี้ แล้วเราก็จะได้ KitKat มา1แท่งครับ โดยที่เราบอกว่า ไม่ได้เปื้อนมือมากนะฮะ สุดยอดจริงๆครับ <laughs> step ที่2นะครับ นั่นก็คือเรามี KitKat อยู่ใช่ไหมครับ เขาบอกว่าให้เราครับ กิน หัว ทั้งสองข้างมันนะครับ จัดการครับ แนะนำเลยครับ ใครดูคลิปนี้เนี่ยไปซื้อ KitKat มากินพร้อมกันนะครับ อร่อยมาก นี่ครับกัดมาก็จะเป็นแบบ แบบนี้นะครับ กินทั้งสองข้าง มันก็จะตุ้นทั้งสองข้างนะครับ นี่คือขั้นที่2ครับ ในขั้นที่3นะครับ นั่นก็คือ เราจะมีด้านข้างที่เป็นช็อกโกแลตใช่ไหมครับ แบบนี้นะฮะ เขาบอกว่าให้เรากัดด้านข้างให้หมดนะครับ ให้มันเหลือแต่เวเฟอร์นะครับ ก็ นี่ครับ เข้าถึง KitKat มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ด้านข้างก็จะเป็นเวเฟอร์นะฮะ ด้านข้างก็จะเป็นเวเฟอร์ นี่คือขั้นที่3ครับ ในขั้นที่4นะฮะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย มันจะเหลือช็อกโกแลตทั้งด้านบนของ KitKat แล้วก็ด้านล่างของ KitKat นะครับ เขาบอกว่าให้เราดึงออกมาฮะ แบบนี้ เนี่ยมันจะเป็นแบบเวเฟอร์ฮะ แล้วก็เคี้ยว เฮ้ยอร่อยว่ะ คือ KitKat แท่งหนึ่งเนี่ยให้เราดึงออกมาครับ โอ้โห พระเจ้าครับนี่ช็อกโกแลต คือมันกินได้เยอะมากกว่าเดิมฮะ ขั้นสุดท้ายครับ ขั้นที่5นั่นก็คือมันจะเหลือไส้กลางครับ ก็กินเข้าไปครับ ขั้นที่6ครับ มือมันจะเลอะฮะเขาบอกว่าให้เราดูดนิ้วอะอร่อยมากๆครับ KitKat ชิ้นเดียว <laughs> นี่ยังเหลืออีกชิ้นหนึ่งโอ้โหคือแบบ โคตรฟินครับ ฟินมากคือแบบว่าแนะนำเลยครับ ใครที่ดูจากคลิปนี้นะครับไปซื้อ KitKat แล้วลองมากินวิธีนี้ดูครับ มันอร่อยมากๆ เป็นการกิน KitKat ที่อร่อยชิปรับประกันเลยครับ มันเป็นการกิน KitKat ที่อร่อยมากๆ มากๆจริงๆคืออันเนี้ยผมไม่เคยกินมาก่อนเลยนะครับ แบบว่าถ่ายไปนี่แล้วก็ครั้งแรกเลย คือมันอร่อยมาก มันคุ้มค่า 12 บาทที่เราซื้อมาครับ ยังไงเนี่ย ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ฮะ อย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆทุกสัปดาห์นะฮะ ยังไงวันนี้เนี่ย ผมต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ไปล้างนิ้วก่อน นิ้วแม่งช็อกโกแลตเต็มเลย เจอกันครับ บ๊ายบาย